นายทัชยศบุญเยี่ยม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่ หนึ่ง หนึ่ง มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลงดังนี้ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบจุดสี่แปด ผ่านการประเมินตามหลักสูตร สอง ครูร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกแปด มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม ครูร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง จัดทำวิเคราะห์ผู้เรียน สี่ ครูร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกแปด จัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบันทึกหลังแผน ห้า ครูร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง จัดทำรายงานการใช้สื่อ การใช้เครื่องมือวัดและประเมินผล หก ครูร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง จัดทำรายงานการใช้และพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา เจ็ด ครูร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการนิเทศจากผู้อำนวยการสถานศึกษา และนำผลการนิเทศไปพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ และ แปด ครูและรองผู้อำนวยการร้อยละหนึ่งร้อย มีการจัดทำรายงานการแก้ปัญหาผู้เรียนผ่านชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพ พี แอล ซี ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ หนึ่ง ครูมีทักษะการสอน ทักษะวิชาการ และทักษะการจัดการเกี่ยวกับหลักสูตรและการเรียนการสอน สอง นักเรียนมีการเรียนรู้ ทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สาม โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม มีคะแนนการประเมินตนเองของสถานศึกษา ซา โดยรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สอง ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลงดังนี้ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีคุณภาพ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ สอง ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการช่วยเหลือตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน สาม ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเอ็ เอ็ดจุดสองสาม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด สี่ ครูร้อยละหนึ่งร้อย มีการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนมีการเรียนรู้ ทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สอง ครูสามารถดำเนินการเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สาม ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลงดังนี้ มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงโดยใช้นวัตกรรม มอนพิษโมเดล เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสองสาม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด สอง ครูร้อยละหนึ่งร้อย มีทักษะในการนำเครื่องมือ หรือนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียนผลลัพธ์เชิงคุณภาพ หนึ่ง ครูมีทักษะในการนำเครื่องมือ หรือนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน สอง นักเรียนมีการเรียนรู้ ทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สี่ ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลงดังนี้ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และร่วมมือกับเครือข่ายในการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ทั้งภายในและภายนอกผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม มีการประชุมผู้ปกครองหนึ่งครั้งต่อภาคเรียน และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน สาม ครั้งต่อภาคเรียน สอง ครูร้อยละหนึ่งร้อย มีทักษะในการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สาม ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสองสาม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคมได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรภายนอก สอง นักเรียนมีการเรียนรู้ ทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และ สาม โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ห้า มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ และนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลลัพธ์เชิงปริมาณ หนึ่ง ได้รับการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ จำนวน สามสิบสอง ชั่วโมงต่อปี ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ หนึ่ง ได้รับการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพตามมาตรฐานตำแหน่ง สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา สอง ครูมีทักษะในการปฏิบัติงาน มีทักษะความรู้และประสบการณ์ในการบริหารจัดการในชั้นเรียน สาม นักเรียนมีการเรียนรู้ทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จากผลการดำเนินการตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งส่วนที่หนึ่ง ส่งผลให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ ด้านนักเรียนส่วนที่สอง ประเด็นท้าทายเรื่องการริเริ่มพัฒนาข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วยของโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้มอญพิษโมเดล หนึ่ง โรงเรียนขนาดมอญพิทยาคมจำนวนข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วยจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดหนึ่งสอง ของครูทั้งหมด ด้วยคณะครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เป็นบุคลากรที่เข้ามาปฏิบัติงานที่โรงเรียนในระยะเวลาที่ไม่นาน ยังขาดประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ อาจส่งผลกระทบในการปฏิบัติงานต่างๆของโรงเรียน เช่น ปัญหาด้านการจัดการเรียนการสอน และงานที่ช่วยส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้มอบหมาย ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนลดลง ดังนั้นเพื่อที่จะให้ข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความรู้ความสามารถ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ข้าพเจ้า ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม จึงได้ริเริ่มพัฒนาข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วยของโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ในด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้มอญพิทโมเดล วิธีการดำเนินโดยใช้มอญพิทโมเดล ใช้วงจรคุณภาพของเดมมิง คือ พี ดี ซี เอ สาม ผลลัพธ์จากการพัฒนา ข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วยของโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม ร้อยละหนึ่งร้อย มีทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้ได้รับรางวัลครูสอนดี และได้รับรางวัล Best Practice ราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยของโรงเรียนขนาดมอญพิทยาคม มีทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ